สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะอาก็ได้ทำการเอารถมาส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้นะคะคันที่อาจะเอามาส่งมอบให้กับลูกค้าจะเป็นรุ่น Ford Ranger ตัว XL Plus นะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตูค่ะ ตัวยกสูงนะคะ ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในรุ่น Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ไม่มีออโต้ค่ะ วันนี้นะคะชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะอาแต่งให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ จะมาพร้อมกับชุดไฟหน้ามัดแต่งนะคะ Daily Eye สีแดงนะคะ แล้วก็จะมีตัวกระจังหน้า FORD Ford นะคะ เป็นสีขาวตัดสีดำด้านค่ะ ในส่วนของตัวชุดครอบรอบคันนะคะ จะเน้นเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ แต่งแนวสปอร์ตนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดชุดแต่งเลยดีกว่าว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างค่ะ นี่นะคะรายละเอียดนะคะ จะเป็นชุดแต่งที่จะเป็นชุดครอบรอบคันจะเป็นสีดำเงานะคะ ทุกอย่างนะคะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์คำว่าสี่คูณสี่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ทางด้านล่างคำว่า Ranger นะคะ ชุด sport bar นะคะ จะเป็นของตัว wildtrak ค่ะ ราวหลังคานะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดค่ะ นี่นะคะ ชุดครอบรอบคันทั้งหมดเป็นสีดำเงาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัวภายในนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีแดงค่ะ มาพร้อมกับตัวผ้ายางกระดุมเป็นไงบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้วนะคะ
เข้ารูปนะคะ
ถึงกำหนดถึงฤกษ์ของลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบ เดือน สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราเอารถไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่บ้านกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็ได้มาถึงที่บ้านของคุณพี่กาลิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดกับพี่กาลิกานิดนึงนะคะ ว่าได้รับรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ เจ้าของรถคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger ตัว XL Plus นะคะ สี่ประตูค่ะ คุณพี่กานิกานะคะ เดี๋ยวขอความคิดเห็นคุณพี่หน่อยนะคะว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้รถ Ford เนี่ยจะแนะนำให้ซื้อกับอายังไงบ้าง
ปกติจะดูใน YouTube อะค่ะ เปิดใน YouTube แล้วก็จะเห็น
จ้า
อาร์ฟอร์ดปทุมอะค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดให้เราดูหมดเลย แล้วเราจะไปดูชอบแบบไหน การแต่งแบบไหน หรือจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนให้แจ้งน้องเขาได้เลยค่ะ
จ้า
สะดวกมากก็มาส่งถึงที่ถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะ
จ้า วันนี้อาก็ขอขอบคุณคุณพี่กาลิกามากนะคะ ถ้าว่ามีลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้รถก็แนะนำมาได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ เหมือนเดิมเลย แอดไลน์หาอาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยค่ะ ออกรถเดือนนี้ออกรถเดือนหน้าหรือออกรถปีหน้าก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับอาได้เลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ